รู้แล้วใช่ไหมว่ากลับมาคราวนี้ ต้องเข้าพิธีอภิเษก
แต่งงานกันนะ
องค์ชายเดี๋ยวก็ให้ เป็นองค์ชายแล้วไงอยู่บ้านแม่ฉันก็เรียกองค์หญิงเหมือนกันนั่นแหละ
คุณคณิ้ง คือพระคู่มั่น ที่จะต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์ชายอิน องค์รัชทายาทแห่งประเทศปูตินครับ
ฉันเริ่มจะเข้าใจนายแล้วแหละ หรือว่าฉันเริ่มจะรู้สึก
ฉันบอกให้ไป
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่านี่คือองค์หญิงรัชทายาทนายไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
ถึงแม้ว่าโลกของเราจะต่างกันมากมาย เส้นขนานก็ยังมีหัวใจ
มันควรจะเป็นฉัน
คิดดีแล้วนะ พี่มีอะไรดีเยี่ยมไปกว่าการเป็นฝันร้ายทุกคืนของคุณที่ทำให้เราเจ็บ
ไม่รู้เรื่อง กล้าดียังไงถึงได้พูดแบบนี้
แต่คุณไม่รู้หรอกนะ ว่าแกกำลังจุดไฟเผาตัวเอง
ทำไมนายถึงชอบยุ่งกับองค์หญิงไม่อายบ้างหรือไงฉันไม่ได้ยุ่งฉันแค่ปกป้ององค์หญิง
ฉันไม่ได้อยากฟังคำขอโทษจากอินนะ แต่ฉันอยากให้อินพูดว่า เธอยังรู้สึกกับฉันเหมือนเดิมกว่าอิน อิน อิน